ค่ะกราบสวัสดีค่ะพี่น้องพ้อกันเป็นคลิปที่สามกับลาวพัฒนาเนาะค่ะ ลงไปแล้วมีชุดเต็มแล้วก็ชุดสิบหน่วยบนประกบคู่ชุดได้ที่บนเท่านั้นลงลางก็ถือว่าผิดเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้แอดจะเอาสูตรที่เดินยาวๆ เดินดีมาให้พี่น้องเนาะค่ะ ขอให้เดินต่อเนาะค่ะ หนึ่งสองหกสามผลออกมานั่นเดียวเด้อค่ะเอาเบิ่งคำเตือนก่อนเนาะค่ะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงแนวทางที่สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภทโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมขอบคุณค่ะย้ำเป็นแค่แนวทางเท่านั้นค่ะ ลมแห้งค่ะพี่น้องเป็นยังไงทั้งบ้านพี่น้องหนาวบอ ค่ะมื้อนี้ลมแห้งคักเนาะค่ะ ลมแห้ง อ่าปิวสนั่นวันฝ่าอยู่ค่ะไปเบิ่งสูตรที่หนึ่งเนาะค่ะสูตรที่หนึ่งกับลาวพัฒนา สูตรที่อ่าแอดเอาลงให้นี่ก็ ถือว่าเดิน พอสมควรเฮ็ดมาจากมือหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า เฮ็ดลงเก้ามือผิดมือหนึ่งเนาะค่ะอ่าตามต่อพี่น้องค่ะผลออกมือนั้นที่ หนึ่งสองหก สามสี่เจ็ดเนาะค่ะ หนึ่งสองหกสามสี่เจ็ดเข้าที่เลขเจ็ด เลขสามก็ไปลางอยู่แต่สูตรของเฮาเป็นสูตรบนเฮาก็เลยเอาตั้งแต่เลขเจ็ดเนาะคันสิว่าสูตรบนล่างก็มาทั้งบนทั้งล่างเลยล่ะค่ะพี่น้องนะคะ มาทั้งบนทั้งล่างเอาไปเลยเนาะค่ะ บ่เป็นการเสียเวลาเนาะค่ะหลักหมื่นคือสองบวกกันหนึ่งครั้งก็ได้สองยกสองมาเนาะค่ะ อ่าสามบวกกันสามครั้งสามสามเป็นเก้าเก้าบวกสองได้สิบเอ็ดเอ็ดคือหนึ่ง บวกหนึ่งคงที่เห็นป่ะค่ะพี่น้องตัวคงที่หนึ่งกับสี่ อ่าบวกหนึ่งคงที่ได้สอง สองบวกสี่คงที่ได้หก เนาะค่ะ สูตรได้สิเข่าสูตรได้สิหลุดเนาะพี่น้อง อ่าบ่แม่นว่ามันจะเข่าอย่างเดียวเนาะค่ะมันก็มีเข่ามีหลุดเนาะค่ะ อ่าเช่นสูตรนี้เนาะค่ะเดินมาจากงวดแล้วเดี๋ยวเด้อค่ะ อ่าเป็นสูตรเด่นบน เดินมายาวๆเดินลักสิบมาตลอดเนาะค่ะแต่มือนั้นลบมาอยู่หลักหน่วยแต่หัวข้อของเราวางไว้เป็นเด่นบนมาได้ทั้งสิบทั้งหน่วย แต่แอดเห็นมันเดินหลักสิบรั่วๆแอดก็เลยอ่าก็เลยลงบางบางคลิปก็ว่าหลักสิบแม่นๆเนาะค่ะอ่าแม่นแล้วแอดจะลบไปบ่ลบค่ะเข้าคือเข้าหลุดคือหลุดนะคะงวดที่แล้วเข้าที่เลขเจ็ดแต่ไปหลักหน่วยแต่ของเฮาโฟกัสไว้ที่หัวขอบเด่นบนมาได้ทั้งสิบทั้งหน่วยเนาะ ลิ้นของกันแล้วล่ะ สี่เจ็ด สิเดินต่อบ่เนาะค่ะ หลักแสนบวกกันสามครั้งหลักสิบบนบวกกันสองครั้งได้เท่าไหร่บวกสามบวกสองเนาะค่ะ หลักแสนคือหนึ่งบวกกันสามครั้งได้สามยกสามมา สี่บวกกันสองครั้งสี่สองเป็นแปดแปดบวกสามได้สิบเอ็ด สิบเอ็ดก็คือหนึ่งบวกสามคงที่ ได้สี่ สี่บวกสองคงที่ได้หกเอาชนกันล่ะค่ะ เอาชนตัวใดได้แอดจะเทียบให้เบิ่งเอาพี่น้อง ชนกันที่เลขหก สองสูตรนี้สูตรยุคขวามือสูตรนี้เดินยังไม่หลุดสูตรนี้หลุดไปแล้วหนึ่งงวด หนึ่งมือแต่ชนกันที่เลขหกไปสูตรที่สามกันเลย อ่าบางท่านก็ว่าก็แม่นแล้วลงจังหวานแหนี่มันก็ถือกันแล้ว อย่าคืดพี่น้อง ลงเบิดเล่มนี่บ่เข้าก็มีเนาะค่ะ อ่าบ่เข้าก็มีพี่น้องเพราะฉะนั้น อ่าอยู่ที่ดวงเฮาก็เฮ็ดให้บ่ได้ประกันว่ามาล้านเปอร์เซ็นต์ เฮาเฮ็ดลงมาเป็นแค่แนวทางเฮาก็ย้ำเสมอว่าเป็นแค่แนวทางเด้อมีเข้ามีหลุดเด้อนะคะเพราะฉะนั้นเฮาบ่ได้ฟันธงว่ามาแท้ จังซี่เนาะค่ะมาแน่นอน อ่าเอาหัวเป็นประกันมาแท้ๆบ่มีค่ะ เฮาจะบอกเสมอว่าเฮาเอาลงให้พี่น้องเป็นแค่แนวทางเท่านั้น มีเข้ามีหลุดเข้าคือเข้าหลุดคือหลุดเนาะค่ะอันนี้คืออ่าเจตนาของแอดเนาะค่ะและความตั้งใจความบริสุทธิ์ใจ อ่าเว้าจังใดคิดจังใดเว้าจังสั่นเนาะค่ะเฮารับผิดชอบเจ้าของโดยการว่าเข้าคือเข้าหลุดคือหลุดเฮาบ่มีการแก้ไขดราม่าตัวพี่ตัวน้องค่ะตัวพี่น้องก็ซ้ำแอดตัวเจ้าของเนาะเพราะฉะนั้น ก็ให้ทราบไปตามนี้สำหรับพี่น้องผู้ที่เขามารุ่นเนาะค่ะ บวกกันเลยเนาะค่ะหลักร้อยบวกกันสองครั้งแล้วก็หลักสิบบนหนึ่งครั้งได้เท่าไหร่ตั้งแล้วก็บวกเจ็ดบวกหนึ่งบวกสี่ค่ะ สามบวกกันสองครั้งสามสองเป็นหก หกบวกสี่ได้สิบคือศูนย์ตั้งศูนย์เลยค่ะ ศูนย์บวกเจ็ดคงที่ได้เจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งคงที่ได้แปด แปดบวกสี่คงที่ได้สิบสองนั่นมีชนกับสูตรแรกอยู่ค่ะที่เลขสองเนาะ นะคะเอาได้จังเบิงเทียบชนไปอีกสูตรหนึ่งก่อนเนาะค่ะ ไปดูสูตรที่สี่ มันเดินแอดกันเลยเสียดายหนาเลขเอามาฝากพี่น้องเนาะค่ะ สูตรที่สี่ หนึ่งสองหก สามสี่เจ็ด นะคะหนึ่งสองหกสามสี่เจ็ด หลักหมื่นบวกกันสามครั้งหลักพันบวกกันสี่ครั้งได้เท่าไหร่บวกหกบวกสี่พี่น้องไม่เห็นตัวโค้งทีเนาะค่ะนี่มันบัง นี่ค่ะ หลักพันคือสอง อ่าหลักหมื่นคือสองบวกกันสามครั้งสองสามเป็นหกเนาะค่ะเอาหกมาตั้งถาตัวนี้หลักพันคือหก หกบวกกันสี่ครั้งหกสี่ยี่สิบสี่ สี่บวกหกคือสิบคือเลขศูนย์ ศูนย์บวกหกคงที่ได้หก หกบวกสี่ได้ศูนย์อ้าวชนกันที่เม็ดเดียวสามสูตรแล้วเนาะค่ะ สูตรนี้ได้หกกับศูนย์ เนาะค่ะ ชนกันหอดหาสูตรคือมือนั่นแน่นะเนาะพี่น้องชนเก่าเม็ดเดียวเนาะค่ะเก่ามาเลยมือนั่นเนาะค่ะ ชนบ่มาก็มีเด้อพี่น้องค่ะ อ่าแอดให้เป็นแนวทางก็คือบอกย้ำกันอยู่เสมอว่าเป็นแค่แนวทาง หนึ่งสองหก สามสี่เจ็ดเนาะค่ะ อ่า แนวทางก็มีเข้ามีหลุดเนาะค่ะพี่น้องเนาะนะคะ ปากกากระเมิดแล้วล่ะค่ะพี่น้องค่ะ หลักแสนคือหนึ่งบวกกันหนึ่งครั้งได้หนึ่งยกมาหกบวกกันสองครั้งหกสองสิบสอง สองบวกหนึ่งได้สามยกมาสามบวกกันสามครั้งสามสามเป็นเก้า เก้าบวกสามได้สิบสองยกมายกมาแต่สองเอาแต่หลักหน่วยมาเนาะค่ะ เจ็ดบวกกันสองครั้งเจ็ดสองสิบสี่ สี่บวกสองได้หก หกบวกหกคงที่ได้สิบสอง สองบวกสี่คงที่ได้หกเอาละค่ะพี่น้องหกบวกหนึ่งคงที่ได้เจ็ด ห้าสูตรชนกันที่เม็ดเดียวไหมข้ามไปสูตรหนึ่งเนาะค่ะ เดี๋ยวแอดจะเลี่ยงว่างให้พี่น้องเบิ่งก่อนเนาะค่ะ อ่า สูตรนี้ที่ยังไม่หลุดก็มีหก เนาะค่ะเอามันล่มแห้งมันว่างบ่ได้พี่น้องเนาะค่ะ ว่างบ่ได้ ว่างบ่ได้เลยถ้าใดก็ว่างบ่ได้เลยเนาะค่ะ เอาแคปเอาที่ละสองเนาะค่ะพี่น้องอ่าเน็ตก็จะล้วนได้ทันล่มเนาะค่ะ อ่ะชัดบ่น้อเนาะค่ะ ชัดบ่น้อพี่น้องมันล่มเนาะค่ะ อ่ะพี่น้องแคปเอาที่ละสองสูตรเด้อค่ะ เพราะว่ามันว่างเบิดบ่ได้เนาะค่ะ สองสูตรนี้แคปเอาแล้วชนกันที่เลข หกกับเลขสอง สูตรนี้ก็เลขหก สูตรนี้ก็เลขหก เนาะค่ะ เป็นอันว่าหาสูตรนี้ชนเลขหกอยู่สี่สูตร สูตรนี้ก็มีเลขสองที่หลักสิบ อ่าเด่นหกรองสองก็แล้วกันสองมีสามสูตรหกมีสี่สูตรเนาะค่ะมันว่างบ่ได้เลยค่ะพี่น้องเห็นอยู่เด้เนาะค่ะเห็นบ่ สูตรนี้มันก็เป็นปักหลักสิบเด้อค่ะสูตรนี้ สิเป็นสองหกบ่ มือนี้เนาะค่ะ มันล่มพี่น้องมันล่มนี่สูตรที่เดินยาวๆนี่งวดที่แล้วมันก็ประกบกันเข่าอยู่ที่สี่เจ็ดอยู่นี่พี่น้องเห็นบ่ค่ะ สี่เจ็ด วันนี้จะเป็นศูนย์สี่ศูนย์หก เจ็ดสี่เจ็ดหก แปดสองอ่ะแปดสี่แปดหกหรือสองสี่สองหกสูตรหลักสิบนี่มันหลายโตจังน้อยมันสี่โตพี่น้อง นะคะมันแต่หลายโตกับล็อกสเปกว่าอยู่อยู่ค่ะ เพราะว่าสูตรมันมีขึ้นมีลงมีเข่ามีหลุดเนาะค่ะ นะคะ อ่ะสูตรที่มันเดินดีอันนี้งวดที่แล้วก็ได้ที่สี่เจ็ด งวดนี้ก็มาชนกันที่เลขหกเนาะค่ะชนกันที่เลขหกเนาะค่ะ ลมแห้งพี่น้องว่างบ่ได้เลย นะคะเอาแคบเอาพี่น้องนะคะ ว่างบ่ได้ลมแห้งค่ะ เอาแคบเอาที่ละใบกันแล้วกันพี่น้องสิได้ไล่เบิ่งเอา โอเคแคบแล้ว มันล่มมันว่างบ่ได้เลยค่ะนี่สูตรนี้ที่เดินยาวๆ วันนี้ได้สี่กับหกเนาะค่ะอ้าวแคบ อ่าแคบสูตรนี้สูตรนี้ก็หลุดไปแล้วหนึ่งวัน อ้าวแคบ แคบเอาที่ละใบเอาเพราะว่าการที่เราจะมาว่างสูตรนี้ก็เดินดีอยู่การที่เราจะมาว่างหนึ่งว่างบ่ได้พื้นที่บ่พอกล่อง แล้วก็ว่างแล้วก็ลมพัดเนาะพี่น้องค่ะ แคบแล้วเนาะอ้าวสูตรนี้ไปเนาะค่ะแคบเอาที่ละใบก็แล้วกันเนาะค่ะ แคบเอาที่ละใบโอเคค่ะ เอาคลิปนี้ก็เดินทางมาถ่ายคลิปแล้ว กราบขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี พี่น้องที่เขามารับชมมากดไลค์กดแชร์เปิดการมองเห็นซอยแอดเดอร์ค่ะ แนวทางกะมีเขามีหลุดอ่าถ้าว่าเป็นการ รบกวนจนเกินไปให้พี่น้องชื่อยกช่องเด้อค่ะมื้อนี้ได้โชคได้ลาภเตรียมไว้เตรียมทุนไว้ถ้าสู้กับรัฐบาลไทยเนาะพี่น้องเนาะขอให้โชคให้หมานกับลาวพัฒนาอ่าเฮงๆปังๆเป็นของพี่ของน้องเนาะค่ะเอาสำหรับคลิปนี้อันนี้เป็นหยังคือตั้งสูตรนี้อ่ะสูตรที่เด่นเดินยาวๆเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ ชนที่หกเด้อพี่น้องล่องสอง